ดูเรื่องนี้หน่อยหนูน้อยคนนี้ไปยืนอยู่ที่หน้าโลงศพของญาติแล้วจู่ๆน้องมีอาการแบบนี้ค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ดู ไอ้ดูจะเล่นอย่างเงี้ยไอ้ดู
หนูลูก
ไม่สิ
คือ คือหนูหนูยืนอยู่หน้าโลงศพเฮ้ย
เออแล้ว
เออ
เนี่ย
ดูดูอาการ
ดุ้งสอง
เอ้ย
อุ๊ย
ดุ้งอ่ะ
ดุ้งเลยอ่ะ
เออ
ดุ้งแบบขยับถอยหลังอ่ะ
เฮ้ย
ใช่
เกิดอะไรขึ้น
ต้องตกใจมากนะแบบเนี้ย
เอา
โอ้คุณเหมือนน้องเห็นอะไรไหมเพราะสายตายังอยู่เลยตอนสะดุ้ง
ยังไง เออ
อืม
ยังยังตาอยู่ที่เดิมอยู่
จริง
เฮ้ยถ้า
น่าคิดอะ
ถ้าคุณชนะเป็นแบบเนี้ยคุณดุ้งอย่างเดียวไหม
โอ้ผมไม่ดุ้งอย่างเดียวหรอกครับ
ฮะ
คุณจะเป็นยังไงอะ
ผมเลี่ยราดด้วยครับ
โอ้น้ำตา
นั่นแหละน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
ค่ะ คลิปนี้คุณ
<chuckles>
<chuckles>
เอาจริงๆขนลุกนะถ้าถ้าดูคนเดียวขนลุกอยู่นะ
จริง
ใช่
คลิปนี้ถูกโพสต์ใน TikTok ที่มีชื่อว่าคุณพัททาโร่เขาเขียนแคปชั่นไว้บอกว่าหลานอยู่กับลุงแล้วก็จะเล่นแบบนี้ตลอดเลย ใครว่าใช่บ้าง
อุ๊ย
คนที่เสียชีวิตคือคุณตาของหนูน้อยคนนี้และเป็นลุงของเจ้าของคลิปก็คือคนที่เรียกว่าหลานอยู่กับลุงแล้วเล่นแบบนี้ตลอดเลยนี่แหละ
อืม
นั่นไง
ครับ
ขณะที่คุณตามีชีวิตแกจะชอบหยอกหลานแบบนี้
โอ
เฮ้ย
้
คุณขนลุกเลยอะ
อ๋อเหรอ
อุ๊ย
ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เลยค่ะสั้นๆ ใช่
จบเลย
สั้นไหม
สั้นจริง
เออ
ใช่แน่นอนคุณดู
มันใช่เหรอ
อืม
เฮ้ย
ส่วนมากอะแบบนี้จะจริงเพราะว่าคุณตาเนี่ยมาหยอกเล่นกับหลานคืออันนี้คอมเมนต์บอกนะคะคุณดูนะคะ
นี่ ค่ะ
และบางคนก็ว่าเนี่ยจริงค่ะเด็กมักจะเห็นอะไรที่เราไม่ค่อยเห็นกัน
โอ้โฮ
อืม
และบางคนสั้นๆเลยเนี่ยอ๋อเด็กมักจะเห็นผีค่ะ
นี่
อ๋อ
มาในแนวเดียวกันหมดเลยนะ
ใช่อันนี้คือเป็นคอมเมนต์ที่ไปในทิศทางเดียวกันมากจากชาวเน็ตนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ซึ่งเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องลี้ลับมันเป็น
อืม
อืม
เรื่องที่เราไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าน้องเจออะไรยังไงเพราะว่าเด็กอะเนาะจะไปถามเขาก็อาจจะตอบไม่รู้เรื่องอาจจะพูดไม่ถูกหรืออาจจะ
ครับ เออ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นไปได้ไหมที่เด็กเขาจะเห็นอะไรหรืออาจจะตกใจ
ใช่ อืม
อะไรดีอะธูปไหมหรืออะไรมันแบบหล่นหรือมันมีอะไรคือเราไม่ได้ยินเสียงคุณนึกออกไหม
อะไรสักอย่าง ใช
อา
อาจจะมีของหล่นหรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
่
อา
เออ
ก็เลยทำให้น้องเขาตกใจแต่เอาจริงนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันดีกว่า
อื ม
อืมแล้วเป็นจะเป็นเรื่องของความเชื่อด้วย
นะคะ
เนาะ
ใช่
ผสม ๆ กันไปนะ
ครับ
เอาล่ะคุณ